มาตุน เอายัง
เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ Welcome back to Circle Moon <laughs> ก็คือดูทุกคนค่ะ ดูวิว
และดูข้างล่างก่อนดิ
คือดีมาก ก็คือดูข้างล่าง มันเป็นมุมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะนั่งชิลใหม่ใช่ไหม คือบรรยากาศคือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง คือมันดีมากคือ
ลองถ่ายรอบๆนี้ดิ
เวลา
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길
เอ้ย อย่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอะไร ก็คือมุมดีมากนะคะทุกคน เหมาะกับการแบบถ่ายรูปมากๆ เหมือนแบบว่าไปเที่ยวทะเลเลยอะไรอย่างเงี้ย มันสวยจริงๆนะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어.
และมันจะมีคลองตรงนี้นะคะทุกคน คือเช้าบางวันอะแบบเช้ามากๆอะก็จะมีแบบว่าคนพายเรือนะคะ เห็นไหมทุกคนเห็นมันจะมีคลองตรงเนี้ย เขาก็จะแบบพายเรือผ่านไป แล้วคือดูต้นมะพร้าวคือแบบอย่าไปสอยมะพร้าวมากนะคะ ดูดิ คือแบบมันดีจริงๆนะ คือไม่ต้องไปพักแบบทะเลแต่ที่นี่คือวิวร้อยล้านมาก สำหรับบางคนอาจจะแบบธรรมดาไม่ได้แบบหวือหวาแต่สำหรับเราแบบเฮ้ยมันธรรมชาติแบบ มันสวยจริงๆอ่ะคือมันโคตร คลิปนี้ก็ไม่ได้แบบอะไรมากนะคะ ทุกคนก็ มาถ่ายให้ดูเฉยๆมุมใหม่อะไรอย่างนี้ เพราะว่าชอบมากก็เลย ไม่ได้มีสาระเพราะปกติคลิปที่เราทำก็ไม่ได้มีสาระอยู่แล้วนะคะ Hi.